ค่ะมื้อนี้ก็จะพาตามคุณแม่สูตรแม่นเนาะค่ะ เข้ามาแล้วสิบหกงวดนะคะ บ่ได้ติดต่อแม่โดนเนาะค่ะเนาะเข้าทุกงวดได้บ่จ้า
โอ้ยเข้ามาสี่หางวดแล้วเด้
ป้าดโธ่
เจ็ดเจ็ดแปดแต่วันที่หนึ่งมีนาน่ะศูนย์สามเลยแม่ได้นะ
โอ้เริ่มปีใหม่มานี่ก่อนหน้านั้นน่ะบ่นับ
แมนแมน
ป้าดติโธ่
ยังว่าแม่กันยากเบิกทรัพย์เอ้ยบ่มีเวลากันดอก
จ้า จังว่า เลขเลขแม่นี่เข้าตลอดเลยเสียดายแท้บ่ได้ตาม
มันเข้าวันจะมกราแล้ว
ป้าดโธ่
อืมยังว่าแม่ว่าโอ้ยเก่งใจคันสิโทรไปอันเทิงแม่ก็ยากไอ้แล่นเรื่องเอกสารน่ะ
โอ้
เอกสารให้ลูกที่อยู่อันเมืองนอกน่ะแม่ก็เลยบ่มีเวลาจักเทื่อ
โอ้ จ้า จ้ามื้อนี้คุณแม่ก็ว่างอยู่เนาะ
ว่าง
เอ้ยโชคดีจ้า
โอ้ย ลากขาหลายแม่ไปอั่นเก็บผักหวานฮอตมา
อืม
ฝนก็บ่ตกเป็นจั่งใดฝนตกบ่ทั้งพุ่นเบิกทรัพย์
กะตกมาแห้งสองเทื่อจ้ากะบ่คันตกอีกอยู่
อืม บ่
จ้า
คือสิโชคหมานขึ้นแล้วเนาะตามคำที่แม่เบิ่งไว้ให้ล่ะเนาะ
จ้าตะกี้แม่ท่วงเบิกทรัพย์จังไดก็งือเบิกทรัพย์ก็ลืมแล้วเด้
แม่ท่วง อืมท่วงเบิกทรัพย์ว่า โชคอยู่กับเบิกทรัพย์แหละเดี๋ยวก็ได้คิดสิ่งใดเดี๋ยวก็จะได้ที่แม่บอกกันดิ
อืมค่ะตะกี้แม่เบิ่งดวงให้เบิกทรัพย์เนาะแม่นความแม่นั่นล่ะ
อืม แม่นแม่เบิ่งดวงให้เบิกทรัพย์บัดที่นี่นั่นแม่ก็บอกเบิกทรัพย์อยู่ได้ว่ารถรถระวังเด้อรถเบิกทรัพย์น่ะอยู่ในรถนั่นเอาได้ยินข่าวว่าออกเลยของเบิกทรัพย์ทะเบียนนั่นอันอันใดก็หือรถของเบิก
เจ็ด
ออก
ทรัพย์น่ะ
แปด
ออกทุกงวดแม่แม่เก้าศูนย์เจ็ดแปด
โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละอยู่ในรถเด้อเบิกทรัพย์ระวังที่ที่แม่เบิ่งดวงให้ช่วงนั้นน่ะ
เออ แม่นอยู่
ระวังนำไว้
จ้า ออกตลอดได้ได้แม่
เออ แม่ก็บอกอยู่เด้อยู่ที่เบิกทรัพย์เด้ออยู่ที่เบิกทรัพย์เดี๋ยวก็มี
โอ้ ยแม่นอีหลีอืม
ค่อยๆค่อยไต่เต้าไป เดี๋ยวปู่เพิ่นก็ซอยเฮาดอก
ออกวนอยู่แต่ทะเบียนรถนั่นล่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปดนั่นล่ะ
งวดนี้ก็เบิกทรัพย์อีกเด้แม่ฝันเห็นเบิกทรัพย์อยู่เด้อ
นั่น ป้าดลูกคือโทรมาถือย่ามแท้จ้า
เอ
ฝันว่าจังไดแม่
อ แม่ยึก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 อยู่โอ้ยจักสิเอาเวลาใดโทรหาเบิกทรัพย์เนาะเพิ่นก็สิยากเฮาก็สิยากเอา
จ้า
อันว่างอัน26น่ะ6226น่ะ กับ81เนี่ย81ก็เข้าเนี่ย
อ้อ
มึงดู
เข้าตลอดเลย
อู
หกสองส้องหกแปดหนึ่ง
เลขแม่ฟังเด้อแม่จะไล่ให้ฟัง
จ้า
03 78 26แล้วก็ อ่า81
จ้า
มึงหันเก้าศูนย์น่ะ แม่ปล่อย FC ว่าเก้าหนึ่งเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์แม่วางสิ
เออเออเออ
อืม
ไปตัดแปดหนึ่งออกมึงดูเป็นล่มตายบอบ
ออกอีหลี
มันเป็นบ้ามันเป็นตัวสุดท้ายหมู่เลยแปดหนึ่งที่แม่เอาออก
จ้า
แม่ก็ให้เผาวิ่งเก้านั่นแหละ
อืม
วันนี้มันไม่หนีนะเจ็ดกับแปดมันไม่หนีนะ ได้แล้วนะ
จ้า มาอีกบ่จ้าแม่
เจ็ดศูนย์ฟันเลย
บ่โธ่มาคือเบิกทรัพย์มากแต่บัดนี้
เจ็ดศูนย์เลยเลขน่ะ
เจ็ดศูนย์วิ่งตัวใดแม่งวดนี่
ใช่ หืม
เลขวิ่งมีบ่จ้า
เลขวิ่งว่ะ วิ่งศูนย์สิ
วิ่งศูนย์
เออ
วิ่งศูนย์นะครับ
ป๊าดได้ตัวมากแท้
ศูนย์ตัวเดียวฟันเจ็ดศูนย์ตัวเดียวโคโลจบ
ป๊าดแม่ฝันเกี่ยวกับเบิกทรัพย์บ่จ้า
อืม แมน
ฝันฝันว่าจังไดก็ค่ะทวนอีกรอบ
ฝันว่ามันฝันว่าเฮาได้นั่งคุยกัน นั่งคุยกันน่ะบัดนี้อัน อันเป็ดตัวหนึ่งนั่นแล่นกุลุนกุลุนมา
ค่ะ
แล่นมาบัดนี้แล้วออก มันสิเป็นจังใดก็เบิ่งเอาเด้อไข่ไข่ไข่ตกปูกออกตุลุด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 เจ็ดหน่วย
เจ็ดหน่วย
อืมหรือมันสิเป็นแปดศูนย์บ่
เออ อย่าลืมแปดเด้อแม่เป็ดเป็นแปด
แม่นแม่ว่าอยู่ หรือเพิ่นสิบังบ่ซั่นเป็ดกับแปดเนาะ
เออ
แม่ก็เลยไปนับเอาแต่เจ็ดหน่วยเจ็ดศูนย์น่ะ
เออ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
เออมีเท่านั้นแต่ถ้าลองก็ลองไว้ว่าแปด
อืม
ศูนย์แปดไป
แปดศูนย์แปดแปดศูนย์
ศูนย์แปดกับเจ็ดศูนย์แม่มา
แม่อันเลขเลขลับ
เลขวงใน
เลขวงในเป็นจังได
เลขวงในเขาเข้าวิ่งช่วงนี้
ว้าวเขาส่งมาไปจ้ะ
เขา เรื่องเลขวิ่งนะไม่มีพลาดสักงวดเลย
ป๊า ดงวดที่แล้วเขาให้วิ่งตัวใดค่ะเขาวะ
งวดงวดที่แล้ว งวดเมื่อกี้เขาให้เก้าเก้าอ่าหกหนึ่งเขาบอกว่าฟันหนึ่งกับเก้า
อืม
เขาก็ไปฟาดนี่แม่ก็เลยปล่อยเก้าหนึ่งไง ก็เลยว่าเจ้าของเฮ็ดได้แปดหนึ่งหนึ่งแปดเลยตัดเลขเจ้าของออก
อืมอืมอืม โอ้ โอ้ อันแปดหนึ่งนี่เป็นสูตรของคุณแม่บ่สูตรคำนวณ
สูตรของแม่เลขแปดหนึ่งคือสูตรแม่เลย แม่เฮ็ดได้แปดหนึ่งก็แปดสองเท่านั้น
ป๊า ด ป๊าดมาเสียดายแท้แม่ตัดเฮ็ดหยัง
ได้ใดจน คือพี่บ้านี่แหล้ว <laughs> นั่งโซโลอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากห้องโอ้ยโอ้ย
จ้ะ
ดังๆพุ่นแล้ว
บัดนี้งวดนี้สูตรคำนวณแม่คำนวณมาไปจ้ะ
สูตรคำนวณแม่เด้อสูตรคำนวณแม่แม่จะเฮ็ดมื้ออื่นเนี่ยวันอาทิตย์
โอ้จ้าจ้า
อ่า มื้ออื่นเบิกทรัพย์อันจังอันโทรหาแม่ก็ได้
จ้า อันนี้วันนี้เป็นเลขฝันต่องวดไว้ก่อน
จ้ะ ใช่ใช่ฟันเจ็ดศูนย์เลยวิ่งศูนย์
อืม
เอาไว้สักก่อน
เอาไว้ซะก่อนไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
เรียงเบิ่งสะก่อน
กี่งวดแล้วแม่ที่ถูกมาเนี่ยครับ
โอ้ยแต่ปีใหม่นะ
โอ้ยจะมกราพุ่นแล้ว
อืม
อ้า
ก่อนหน้านี้บ่นับเด้ เป็นสิบสิบงวด
เออ วันหนาหันเข้าตลอด โอ้ยก็สมอัน FC เขาว่าเออ นี่แหละแม่มันถึงเข้า ถ้าถ้าถ้าคนรู้มากมันจะไม่ค่อยเข้าพะนะ
อื ม
พวกวงในเขาก็โทรอัน ที่เป็น FC เก่าๆกันวิไลกันนะเขาก็โทรมาถาม
จ้ะ
เขาโทรมาถามแม่ก็ถือวัดดวงว่าถ้าเขาโทรมาก็เป็นดวงของเขาแม่นบ่ล่ะ
โอ้เทิงแม่ก็เบิ่งดวงพร้อมเนาะจ้าเนาะ
จ้าเขาโทรมาเราก็วัดดวงว่าเออถ้าบุญบารมีเขาจะได้ต้องโทรมาถามเรา
โอ้เดี๋ยวแล้วเขาก็มาดูดวงด้วยว่าดวงจะมีไม่มีงวดนี้
แม่ ใช่ก็ต้องเช็คดวงว่าเออดวงของคนเราเป็นยังไง
อืม จ้ะ
เออ ถ้าบารมีบ่ถึงกันเขาก็บ่อยากคุยกับเฮาดอก นอกจากพวกที่ยึดติดกับเฮาประมาณยี่สิบสามสิบคนนี่แหละเดี๋ยวเขาถือบลุ่มตุ้มตั้ม
ป้าโถ
ผู้ชายผู้หนึ่งถือเก้าศูนย์ผุนตัวแม่ให้เก้าหนึ่งเขาเลยว่าโอ้ยเดี๋ยวเอาเลขคุณแม่ลงก่อนหนึ่งกับศูนย์มันใช่กันซื้อลอตเตอรี่ตั้งหกคู่
ให้ตัวเดียวเนาะเขาก็ขึ้นลงแล้ว
เออถือลอตเตอรี่ตั้งหกคู่ถือเก้าศูนย์เข้าลงแต้มหนึ่งน่ะ
อืม ถ้า FC จะเบิ่งดวงนี่ เบอร์แม่หมอนี่ บอกบอกทางอากาศเนี่ยค่ะว่าตัวใด
ก็ ก็อ๋ออ๋อให้ให้บอกเลยบัวของเบิกทรัพย์เออบอกเลยก็ได้
จะบอกเลย บอกเลย FC จะได้ยินด้วย
อ๋อค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์สามหกแปด
ค่ะ อันนี้เบอร์โทรเบิ่งดวงได้เนาะค่ะ
จ้าเช็คเลย ก็ระวังด้วยนะหกแปดแปดหก
อืม หกแปดนั่นว่าแม่
โดนอ้าวมันนานๆโทรหากันเนาะ
โอ้ ทุกอย่างมีความหมาย
ทุกอย่างมีความหมาย มันเป็นคิดถึงเบิกทรัพย์อยู่สองสามวันแล้วนะ
จ้า นั่น เอ้
อืม
ยสิบัตรเลขแม่ตรงกับเลขเบิกทรัพย์อยู่หนึ่งตัว คือเจ็ดศูนย์ค่ะคุณแม่
โอเค สาธุขอให้มันแตกทีงวดนี้
อ๋อมันมาในแม่เนาะ สิได้เงินอันลูกอันเบิกทรัพย์กำลังสั่งล้านพญานาคคุณแม่ว่างกับมาเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวถ้าถ้าให้แม่อันแล้วธุระของของลูกก่อน
จ้ามาเล่นเด้อแม่
วุ่นวายกับเอกสารต้องแล่นส่งเขาวันที่สามสิบแม่ก็สิไปธุระอีกอะนะ
อืมแล้ว
คือทอดเด้อคือทอดที่ถึงอยู่เด้ออปอ
จ้า
บอกโอปอหน่อยวับวับแวบแวบแม่ก็ดูอยู่
จ้า
YouTube อยู่อยู่
จ้าคิดถึงแม่เหมือนกัน แม่มาหาหน่อยเด้อ
เออ จ้าจ้าเดี๋ยวว่างๆจะไป
จ้า
เล่นด้วยเด้อ
ปูอยู่นี่เพิ่นมาให้เลขแม่หมอจะมีเส้นสัมผัสที่ได้ไว้เด้
เป็นคิดถึง เป็นคิดถึงเลย
จ้าเลขจะแตกเนาะแม่เนาะงวดนี้แบ่งปันให้ FC
อืมแปลก อยู่ที่เบิกทรัพย์ด้วยอยู่ที่แม่ด้วย
จ้า
คันห้างกันเป็นสั้นละเฮ้าเลขมันหลงเขาปัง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 เปี้ยงเปี้ยงโลด
จ้าเดี๋ยวค่อยมาติดตามแม่อีกรอบนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ ให้เขาฟันไปซื้อลอตเตอรี่เลย ไม่ต้องไปตามกับคนอื่นเอาเลขเรานี่แหละตุ้มดีเจ็ดศูนย์ตัวเดียวก่อน
เออ ถือแล้วอันว่าแม่
แม่มัก70บ่นี่ล่ะเอาเฮาบ่ฮู้เด้นี่ถ้ามันตถ้ามันจะตรงกันถ้า
ขนลุกเลยบ่
บุญบารมีหมู่เฮามันฮอดกันอยู่แล้วล่ะเบิกทรัพย์
จ้ะคุณแม่ก็สายพญานาคนะคะเนาะความความนับถือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเราเชื่อเราก็ไม่อดไม่อยาก
ค่ะ
มันบ่แม่นว่าไปปฏิบัติปฏิบัติปั๊บปั๊บแล้วสิหวังผลมันไม่ใช่เฮาก็มันเป็นเอ่อบุญบารมีของเฮาห่างเที่ยเพิ่นก็ลองใจเฮากูสิปล่อยเข้ามันสิอั่นยึดติดกับกูบ่มันสิยึดกูไว้บ่เพิ่นก็ลองใจคือกันแม่นบ่ล่ะ
อืมเพิ่นจะล่องใจเฮาเนาะเบิกทรัพย์นี่ถือบ่ถือก็สร้างปู่พญานาคคือเก่าเพราะว่า
ลองใจเฮาเนาะ เออ เฮาก็อยู่นี่ล่ะอยู่ทำใจนิ่งๆเฉยๆเดี๋ยวเพิ่นให้เองมันหลอนเข้าตัวเลขหมู่เฮาน่ะ
ได้น้ำเพิ่น โอ้ทำใจนิ่งๆไว้ว่าซั่นแม่หมอว่า
ใจนิ่งๆ
โอ้สาธุค่ะแม่หมอ
เดี๋ยวก็เจริญเอง
ค่ะ ชอบค่อยตามเด้อแนวทางก็ได้
เห็นเห็นอยู่ ของเบิกทรัพย์น่ะ.